แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 174
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
ข้อ 2 หาผลคูณ ข้อ 1 384 คูณด้วย 2 วิธีทำตัวตั้ง 384 ตัวคูณคือ 2 นำ 2 คูณ 4 เป็น 8 นำ 2 คูณ 8 เป็น 16 ใส่ 6 ทด 1 ต่อไปนำ 2 คูณ 3 เป็น 6 6 ทดอีก 1 เป็น 7 ข้อ 1 ตอบ 768 ตอบ 768 ข้อ 2 5 คูณ 670 วิธีทำ นำ 670 เป็นตัวตั้ง คูณด้วย 5 5 คูณ 0 ได้ 0 5 คูณ 7 เป็น 35 ใส่ 5 ทด 3 5 คูณ 6 เป็น 30 ทดอีก 3 30 แล้ว 31 32 33 33 นะคะ ข้อ 2 ก็จะตอบ 3,350 ตอบ 3,350 ข้อ 3 491 คูณ 6 วิธีทำ ตัวตั้ง 491 คูณด้วย 6 นำ 6 คูณ 1 เป็น 6 นำ 6 คูณ 9 เป็น 54 ใส่ 4 ทด 5 นำ 6 คูณ 4 เป็น 24 ทดอีก 5 24 แล้ว 25 26 27 28 29 29 นะคะ ข้อ 3 ได้ 2,946 ตอบ 2,946 ข้อ 4 3 คูณ 863 วิธีทำตัวตั้ง 863 คูณด้วย 3 นำ 3 คูณ 3 เป็น 9 3 คูณ 6 เป็น 18 ใส่ 8 ทด 1 นำ 3 คูณ 8 เป็น 24 ทดอีก 1 เป็น 25 ข้อ 4 ตอบ 2,589 ข้อ 5 7 คูณ 571 วิธีทำตัวตั้ง 571 คูณ 7 นำ 7 คูณ 1 เป็น 7 นำ 7 คูณ 7 เป็น 49 ใส่ 9 ทด 4 นำ 7 คูณ 5 เป็น 35 ทดอีก 4 35 แล้ว 36 37 38 39 39 ข้อ 5 ตอบ 3,997 ตอบ 3,997 ข้อ 6 780 คูณ 9 วิธีทำตัวตั้ง 780 คูณด้วย 9 นำ 9 คูณ 0 ได้ 0 9 คูณ 8 เป็น 72 ใส่ 2 ทด 7 นำ 9 คูณ 7 เป็น 63 ทดอีก 7 63 แล้ว 64 65 66 67 68 69 70 70 นะคะ ข้อ 6 ตอบ 7,020 ตอบ 7,020
อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง
แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 174